พฤษภาคม May สองพันยี่สิบสี่ เดือนใหม่กันแล้วนะครับผมเวลาผ่านพ้นไปเร็วอย่างกับโกหกเลยทีเดียวครับกำลังหาเกมเล่นกันอยู่ใช่ไหมเอ่ยบน Nintendo Switch เดือนนี้ก็ถือว่ามีเกมน่าเล่นมาให้เราได้อยากเล่นอยู่ไม่น้อยเลยล่ะครับผมถึง แปด เกมเลยทีเดียว จะมีเกมอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่า ผมเควิน คุณกำลังรับชม VodUnPack ครับ ลงไปท่องมหาสมุทรกัน ใครที่ชื่นชอบการดำน้ำ ดูปะการัง ชอบสัตว์ทะเลเป็นอย่างมากครับ ต้องไม่พลาดเกมนี้เลยกับเกม Endless Ocean Luminous มหาสมุทรอันไม่มีที่สิ้นสุด ตัวเกมนะครับเป็นแนวจำลองการว่ายน้ำครับ ที่ผู้เล่นจะได้เลือกการแต่งตัวชุดดำน้ำครับ อุปกรณ์ที่เหมาะสมครับ และก็จุดที่ต้องการดำน้ำในสถานที่ต่างๆของตัวเกมครับผมที่เรียกกันว่ามหาสมุทรเวลซีนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะ ที่ออกแบบมาอย่างสมจริงสมจังครับผมมีสัตว์น้ำให้เราได้พบเจออีกกว่า ห้าร้อย ชนิดครับ ทั้งสัตว์น้ำในปัจจุบันครับที่เราหาได้ตัวปกตินะครับ อาจจะมีปลาทูอะไรนี้ก็ต้องลองไปดูนะปลาในตำนานครับหรือปลาที่สาบสูญหรือสูญพันธุ์ไปแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ พร้อมที่แลนด์มาร์คสำคัญครับที่เราจะได้เจอครับ เรียกได้ว่าเป็นประสบการณ์ของเกมนะครับ ใครที่ชอบอะไรที่มันผ่อนคลายอยู่ใต้ทะเลนะครับก็น่าจะชอบเลยครับ บางคนก็ไม่ชอบเกมแนวนี้นะเพราะมันแอบดูน่ากลัวนะ ลงไปในน้ำก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรนั่นเองครับ เกมนี้นะครับน่าจะภาคล่าสุดก็ผ่านพ้นมาถึง สิบห้า ปีแล้วทีเดียวครับผมใต้น้ำของทะเลนะครับมีการผสมผสานองค์ประกอบแบบ roguelike ครับคุณจะได้เข้าไปต่อสู้กับตัวปลานะครับหรือไม่เชิงว่าสู้หรอกเอาชีวิตรอดจากปลาที่มันอันตรายนั่นเองครับผมที่อาจจะบุกจู่โจมมาที่ตัวเราครับและก็สามารถเข้าไปท่องกับเพื่อนๆได้ถึง สามสิบ คนเลยนะครับพร้อมกันสามารถทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันได้ครับเช่นการถ่ายรูปครับหรือดำน้ำชมความงามของโลกที่ไม่เคยเห็นไปด้วยกันครับและแชร์ข้อมูลการค้นคว้าได้อีกด้วยครับใครที่สนใจนะครับขอบอกเลยว่าไม่ต้องรอนานนะครับผมเพราะว่า Endless Ocean Luminous จะวางจำหน่ายแล้วในวันที่ สอง พฤษภาคมนี้นั่นเอง น้องแมวดำมาป่วนเมืองแล้ว ใครอยากลองเป็นแมวดูไหมล่ะ ถ้าอยากลองนะครับก็ต้องลองเล่นเกมนี้กันครับ กับเกม Little Kitty Big City แมวน้อยในเมืองใหญ่ เกมนะครับที่ผู้เล่นจะต้องรับบทเป็นลูกแมวเหมียวสีดำครับผจญภัยในเมืองอันกว้างใหญ่เพื่อหาทางกลับบ้านของตนเองครับ แต่เป็นแมวทั้งทีนะครับจะให้เรากลับบ้านเฉยๆมันก็คงจะดูน่าเบื่อไปสักหน่อยนะครับผม ดังนั้นนะครับเราทำไมเราไม่ลองเตะๆหาความสุขแถวๆนี้ดูบ้างครับป่วนชาวบ้านชาวเมืองเขาดูด้วยล่ะ เกมนะครับมีรูปแบบภาพสามมิติออกแนวการ์ตูนหน่อยๆนะครับแต่ก็น่ารักดีครับผมโดยวิธีการเล่นนะครับเข้าใจไม่ยากเลยเพราะภารกิจหลักๆของเรานั่นคือการหาหนทางกลับบ้านของตัวเองเหมือนตัวเนื้อเรื่องที่บอกมาก่อนหน้านะครับแต่ในระหว่างทางนะครับจะทำอะไรก็เป็นเรื่องของผู้เล่นเองครับแหมจะแวะไปไหนก็ได้นะครับเกมนี้จะมีระบบเป็น Open World นะครับที่จะให้ผู้เล่นได้ตามใจได้เต็มที่ครับถ้าว่าพื้นที่บางส่วนนะครับเช่นแอ่งน้ำที่แมวเกลียดเราก็จะสัมผัสไม่ได้นะครับผมเราไม่สามารถผ่านไปได้โอ้เขาก็เข้าใจทำนะ สำหรับการควบคุมนะครับก็เช่นเดียวกับเกมอินดี้ทั่วไปครับที่เข้าใจได้ไม่ยากแต่เนื่องจากเราเป็นแมวนะครับผมการกระทำก็ต้องเป็นแมวด้วยไม่ว่าจะเป็นการเดินวิ่งย่องกระโจนคาบสิ่งของครับหรือส่งเสียงร้องแมวสุดน่ารักออกมาให้ผู้คนสนใจครับนอกเหนือจากนี้ครับยังมีการบังคับสุดป่วนเช่นการรังควานผู้คนทำงานศิลปะอยู่ไปปัดเข้าของเขาตกนิสัยแบบแมวๆนั่นแหละครับผมแต่บางครั้งนะครับการปล่อยให้ผู้เล่นเดินไปอย่างไร้จุดหมายมันก็ดูจะน่าเบื่อเกินไปนะครับดังนั้นตัวเกมนะครับได้มีภารกิจต่างๆเข้ามาให้เราได้ทำครับรวมถึงบางครั้งนะครับเราอาจจะต้องทำภารกิจฮะทำให้แมวน้อยของเราเรียนรู้ความสามารถป่วนใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับเพื่อใช้สถานการณ์ที่ต่างกันออกไปเช่นการนอนแผ่ให้คนมาจกพุงเล่น <laughs> ใครทนไม่ไหวนะครับอยากลองเป็นน้องแมวนะครับไม่ควรพลาดเลยวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch งับงับงับวิ่งหนีผี นอกเหนือจากเกมแนว Battle Royale นะครับผมรูปแบบไล่ยิงกันแบบที่เราเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วเราจะพบว่ามีค่ายเกมจำนวนมากนะครับที่เลือกนำเกมคลาสสิกจากยุคทองมาดัดแปลงให้มีความเป็นแนวเอาตัวรอดแบบนี้มากขึ้นครับรอบนี้ก็ถึงคิวของลูกพี่ตัวเหลืองงับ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 แล้วกับเกม Pac-Man Mega Tunnel Battle ชอมแชม ศึกสงคราม Battle ในอุโมงค์ยักษ์ เป็นเกม Battle Royale รูปแบบ พี วี พี นะครับให้ผู้เล่นได้ทำการไล่งับลูกบอลในแผนที่ขนาดใหญ่ครับอย่างที่เรารู้จัก Pac-Man กันอยู่แล้วนั่นเองครับเป็นโซนที่เข้าถึงกันนะครับรองรับผู้เล่นถึง หกสิบสี่ คนในแมตช์เดียวเลยโดยจะมี Power Up ต่างๆให้เก็บครับพร้อมให้เราได้ไล่ล่าผีหรือ Pac-Man ตัวอื่นเพื่อชิงความเป็นหนึ่งครับรองรับระบบ Cross Play ด้วยและโหมดการเล่นทั้งสไตล์ Arcade นะครับลงแรงและยังมีภารกิจเพื่อรับคะแนนที่สูงขึ้นอีกด้วยไม่น่าเล่นเลยทีเดียวเนี่ยภายในแผนที่นะครับจะมีไอเทมมากมายให้เก็บครับเช่นเกราะป้องกันครับหรือไอเทมเพื่อเพิ่มความเร็วครับให้เราวิ่งเก็บลูกบอลได้เร็วขึ้นครับแต่บางอย่างนะครับก็อาจจะกลายเป็นว่าไปช่วยพลพรรคเหล่าผีแทนก็ได้นะครับต้องระวังให้ดีเลยไม่ให้มีกับดักด้วยอีกทั้งนะครับตัวละครแพ็กแมนอื่นๆในแผนที่เองก็พร้อมที่จะแทงข้างหลังเราตลอดครับอย่าไว้ใจใครเลยนะเนี่ยเกมนี้โดยแผนที่โซนต่างๆนะครับจะเริ่มปิดไฟไปเรื่อยๆครับตามเวลาเพื่อบีบให้ทุกคนห้ำหั่นกันจนเหลือผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวครับคะแนนนะครับและรางวัลสามารถเอาไปแลกไอเทมแต่งกายเพิ่มขึ้นได้นั่นเองครับใครอยากจะไปงับงับงับแข่งกับเพื่อนแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch เจ้าชายผู้แสนใจดี เกมนี้นะครับจะให้เราได้รับบทเป็นเจ้าชายที่แสนดีครับรวมถึงได้สร้างเมืองอีกด้วยถ้าคุณชอบแนวสร้างเมืองคุณจะต้องไม่พลาดเกมนี้เลยกับเกม Fabledom อ่านถูกไหมไม่รู้นิทานของเจ้าชายแสนใจดีเราจะได้รับบทเป็นพระราชาผู้ใจดีในโลกแห่งนิทานปรำปราครับที่ผู้เล่นจะได้เนรมิตเมืองขึ้นมาด้วยความสร้างสรรค์พร้อมวางแผนผังเมืองครับพบกับความอัศจรรย์ของสิ่งปลูกสร้างวิเศษอาทิเช่นต้นถั่วยักษ์ครับการเลี้ยงสัตว์ในตำนานอย่างหมูบินได้และแน่นอนครับจะต้องฝึกฝนชาวเมืองให้พร้อมรับทุกสถานการณ์สุดแปลกเช่นการบุกรุกของศัตรู หรือจอมมารปีศาจด้วยการสร้างป้อมธนูนะครับยิงสู้นั่นเองเรียนรู้การแลกเปลี่ยนสินค้าทั้งพืชและแร่ธาตุหายากต่างๆครับนอกจากนี้ผู้เล่นยังสามารถแต่งงานกับคนที่รักได้อีกด้วยนะครับจากนั้นก็ใช้ชีวิตยังมีความสุขผ่อนคลายร่วมกันชาวเมืองนะครับมีทั้งแม่มดคนแคระแล้วหรือเราจะไปฝึกทหารหรือฮีโร่ของตัวเองด้วยก็ได้นะครับผมและก็มาพร้อมคอนเทนต์หลักอย่างการดูแลเมืองครับและคลาสอาชีพต่างๆครับจะมีเนื้อเรื่องด้วยในครั้งนี้นั่นเองครับเช่นต้องรับบทเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงครับที่ต้องเจอปัญหาชีวิตแตกต่างกันมีระบบการสร้างปราสาทที่ละเอียดมากครับเกมนี้และ quest ใหม่ๆจนไปถึงการบุกรุกของเหล่า troll ครับ เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าจะถูกใจใครหลายๆคนครับอันนี้ก็ต้องลองเล่นกันดูนะครับในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ Fabidom จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วบน Nintendo Switch คู่หูเพนกวิน ใครชอบเพนกวินนะครับผมและอยากจะหาเกมเล่นกับแฟนหรือเพื่อนรับรองว่าได้หัวอุ่นๆกับเกมนี้แน่ๆครับผมกับเกม Bread and Fred คู่หูเพนกวินผจญภัย Bread and Fred นะครับเกมที่จะเอาให้ได้รับบทเป็นเพนกวินสองตัวครับที่ต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับไต่ไปด้านบนของสถานที่แห่งหนึ่งครับเนื้อเรื่องของเกมไม่ได้บอกอะไรเรามากมายครับรู้แค่ว่าเราต้องปีนขึ้นไปเรื่อยๆครับช่วงแรกๆก็อาจจะได้เจอกับ เอ็น พี ซี ครับผมแต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวที่เขาอยากจะคุยกับเราครับยิ่งขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆนะครับ เอ็น พี ซี ก็ยิ่งน้อยลงเรื่อยๆครับจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องติดตามกันใน Bread and Fred นี่แหละครับผมเรื่องราวของเกมนี้ครับคงจะหนีไม่พ้น gameplay ที่ชวนทำให้ปวดหัวเลยละครับผมและเล่นกับเพื่อนน่าจะหาเรื่องได้ตีกันทีเดียวครับผมเพราะกดไม่ทันกันนี่แหละตัวเพนกวินทั้งสองนะครับจะต้องรัดเชือกเข้าด้วยกันครับแล้วช่วยกันเหวี่ยงตัวโยนขึ้นไปข้างบนนั่นเองครับเราจะได้เจอกับอุปสรรคมากมายเต็มไปหมดครับใครอยากจะลองเล่นเกมแนวนี้อยากจะหัวร้อนหรือหาเกมเล่นกับเพื่อนกับแฟนนะครับบอกเลยเกมนี้ไม่ควรพลาดครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้ว ประตูเก่าๆกับลุงท่อกลับมาอีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่หลายคนให้การรอคอยสำหรับ Paper Mario เกมสไตล์ อาร์ พี จี เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยเยอะมากๆครับ ทางผมก็เคยไลฟ์เล่นไปแล้วภาคหนึ่งนะครับ ครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับภาค Paper Mario The Thousand Years Door Mario กระดาษกับประตูพันปี ผู้เล่นนะครับจะได้รับบทเป็นมาริโออีกครั้งหนึ่งครับที่ตัวแบนเป็นกระดาษนี่แหละเดินทางในดินแดนแห่งใหม่ครับและนอกอาณาจักรเห็ดเพื่อตามหยุดยั้งแผนการของกลุ่มวายร้ายที่ต้องการเฟ้นหาสมบัติล้ำค่าหลังประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผมหรือชื่อที่ว่า The Thousand Years Door นั่นเองครับโลกในเกมนะครับจะได้รับการออกแบบมาในรูปแบบกระดาษคล้ายงานภาพพับตัดแปะครับผมหรือโอริกามิครับสลับกับการสำรวจฉากแล้วก็ gameplay แบบ Pattern Base เข้าด้วยกันครับแบบผลัดกันตีนั่นเองครับคล้ายๆเกมสไตล์ อาร์ พี จี นั่นแหละครับผมอีกทั้งยังมีทักษะการใช้พลังแห่งการพับเช่นสามารถพับกระดาษแปลงร่างกายเป็นเครื่องบินได้นั่นเองผมเคยเล่นในไลฟ์ไปนะครับก็บอกเลยว่าเจออะไรเยอะแยะมากมายกับกระดาษพับนี่แหละเกมนี้หลักๆนะครับถ้าใครเป็นสายอ่านผมแนะนำให้เข้าไป เล่นแล้วก็นั่งอ่านนะครับผมเพราะว่าจะชอบเล่นมุกเยอะทีเดียวครับผมเท่านั้นไม่พอนะครับเราจะได้สลับไปใช้ตัวละครอื่นบ้างละเจ้าหญิงพีชหรือเบลเซอร์ครับก็จะมีเรื่องราวมุมมองที่แตกต่างกันไปครับและท้ายที่สุดนี้นะครับเกมเวอร์ชันรีเมคครั้งนี้นะครับมาพร้อมกราฟิกที่ปรับปรุงใหม่ครับทำให้การเล่นเนี่ยราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับผมใครที่อยากจะอัปเกรดภาพมากขึ้นครับเคยเล่นในก่อนหน้านี้แล้วก็อยากจะกลับมาเล่นใหม่ก็เตรียมตัวไว้ได้เลยครับวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จะมาให้เราได้เล่นกันแล้วเฉพาะบน Nintendo Switch เท่านั้นนะครับใครยังไม่ได้ pre-order นะครับอยากได้แบบตลับนะครับก็อยู่ลิงก์ใต้คลิปเลยก็ไป pre-order กันไว้ได้เลย เกมต่อสู้สไตล์เรโทร เกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนแรกผมเนี่ยเลื่อนผ่านมาไปแล้วล่ะเพราะว่ามันมีคำว่า Pocket ขึ้นต้นครับด่วนตัดสินใจไปหน่อยครับพอได้ลองย้อนกลับมาดูเท่านั้นแหละครับเกมนี้ผมอยากให้ได้ลองเล่นกันครับตัวผมก็ว่าจะลองเหมือนกันนะกับคนที่ชอบเกมต่อสู้สไตล์นี้นะครับกับเกม Pocket Bravery ศึกต่อสู้แห่งความกล้าหาญ Pocket Bravery นะครับเป็นเกมต่อสู้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมต่อสู้สุดคลาสสิกในยุค เก้าสิบ ครับเช่น Street Fighter Fatal Fury หรือ The King of Fighter ครับโดยเกมดังกล่าวนะครับจะถ่ายทอดสุนทรียภาพออกมาในแบบเรโทรครับสไตล์ Neo Geo Pocket ครับแต่ภาพมันก็ดูสวยๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเลือกตัวละครที่มีอยู่มากมายครับเข้าต่อสู้กับเพื่อนๆครับมีทั้งแบบ local และก็แบบออนไลน์ครับผมเราจะได้ฝึกศิลปะแห่งการต่อสู้ต่างๆครับปลดปล่อยพลังโจมตีนะครับต่างๆใส่ศัตรูคล้ายๆพวก Street Fighter แหละแล้วก็มีตัวละครให้เลือกถึง สิบสอง ตัวครับแต่ละตัวก็จะมีความสามารถสไตล์การเล่นเฉพาะตัวครับปะทะกันแบบตัวต่อตัวนะครับด้วยฟีเจอร์ Rollback Netcode นะครับผมหรือจะเล่นกับเพื่อนคุณแบบ local ก็ปลดปล่อย Echo ซึ่งเป็นพลังงานธาตุที่ไม่เหมือนใครนะครับผมฝึกฝนพลังธาตุต่างๆนะครับเพื่อเปิดโอกาสในการลุกแล้วก็รับแบบใหม่แล้วก็ชาร์จพลังเพื่อปลดปล่อยโจมตีขั้นสูงสุดครับถ้าเห็นในตัวอย่างนะครับก็จะเห็นว่าท่าต่อสู้ต่างๆซึ่งเอาจริงๆเท่มากๆนะครับผมถ้าตัดเรื่องกราฟิกออกไปก็เป็นอีกเกมหนึ่งเกมต่อสู้ที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับผมมีการใช้วิชากังฟูอะไรด้วยโอ้เท่จัดอะยังไงก็ไปลองเล่นกันได้นะครับใครอยากลองนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ จะมาให้เราได้เล่นกันแล้ว วัยรุ่นนักปรุงยา เกมนี้นะครับไม่ใช่เกมใหม่แต่อย่างใดครับและเกมนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วล่ะและในสิ้นเดือนนี้เขาจะออก Complete Edition มาให้เราได้เล่นกันแล้วหรือตัวสมบูรณ์นะครับผมกับเกม Potion Permit Complete Edition วัยรุ่นนักปรุงยาตัวเต็มนะจ๊ะเรื่องราวของเกมนี้ว่าด้วยวันหนึ่งนะครับตัวเอกของเราจะอยู่บนรถไฟขบวนหนึ่งครับที่ทางสมาคมการแพทย์จากเมืองหลวงส่งเรามาเพื่อรักษาลูกสาวของนายกเทศมนตรีของมูนเบอรี่ไอซ์แลนด์ครับเมื่อเราได้เจอนายกเทศมนตรีนะครับเขาจะแนะนำให้เราได้รู้จักกับภรรยาของเขาและพวกเขาทั้งคู่จะเล่าให้ฟังครับว่าลูกสาวของพวกเขาน่ะเป็นโรคที่ไม่มีใครรักษาหายสักทีครับและหวังว่าเราจะเป็นคนคนนั้นครับแต่ เนื่องจากคนที่ทางสมาคมเคยส่งมานั้นแทบทุกคนนะครับได้สร้างวีรกรรมไม่ดีเอาไว้ครับชาวบ้านก็เลยรู้ว่าหมอที่มาจากทางสมาคมเนี่ยที่เมืองหลวงส่งมาเนี่ยมักจะไม่ดีครับอ้าวมีอคติกับเราไปซะงั้นครับแม่ซวยจริงๆจากนั้นนะครับเราต้องพยายามพิสูจน์กับตัวเองกับชาวบ้านให้ได้เห็นนะครับว่าเราปรารถนาดีอย่างจริงใจนะครับผม ต้องมาเป็นพระเอกให้ได้ครับผมเขามองเราไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วใครเป็นแฟนเกมอย่าง Stardew Valley นะครับหรือ Harvest Moon นะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดเกมนี้เป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับเพราะมันคือสไตล์เดียวกันเลยแต่แค่เปลี่ยนบทบาทจากชาวสวนมาเป็นนักปรุงยาแทนมีระบบเวลากลางวันกลางคืนครับมีค่าความเหนื่อยมีพลังชีวิตซึ่งถ้าเราทำกิจกรรมต่างๆนะครับสามารถกินอาหารเพื่อเพิ่มมันได้ครับแต่ถ้าหมดวันหรือตีสองแล้วตัวเราจะสลบทันทีครับและก็เช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะตื่นสายเหมือนเกมอื่นๆเองครับเมื่อเล่นไปเรื่อยๆนะครับสถานที่ต่างๆแผนที่อุปกรณ์มินิเกมและมีสิ่งของต่างๆมากมายเข้ามาในบ้านเลยครับและเราจะได้ปลดล็อกครับความสามารถผูกมิตรกับชาวเมืองด้วยด้วยการพูดคุยและให้ของขวัญเขาได้ครับเขาจะได้กลับมารักเราและทุกคนในเกมนี้นะครับเราสามารถจีบได้ครับผมและไม่แบ่งเพศด้วยชอบตัวละคร เอ็น พี ซี คนไหนก็จัดไปครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับเราสามารถจีบได้หมดเลยจะจีบทั้งเกาะเลยก็ได้ครับถ้าใจสู้ <laughs> ก็หวังว่าตัว Complete Edition จะสมบูรณ์และไม่มีบั๊กออกมาเหมือนแรกๆนะครับทำให้หลายคนเนี่ยโอ้โหเททิ้งไปเลยนะครั้งนี้ก็ถือว่ากลับมาใหม่นั่นเองครับใครอยากลองนะครับสามสิบพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่นี้จะมาให้เราได้โหลดกันเล่นแล้วนะครับส่วนแบบตลับใครอยากได้นะครับจะตามมาทีหลังเลยนะครับผมวันที่สี่กรกฎาคมสองพันยี่สิบสี่แหมนานเลยทีเดียวครับผมแบบตลับก็แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยครับก็ไป pre-order กันไว้ได้นะครับผม และนี่ก็เป็น แปด เกม Nintendo Switch น่าเล่นประจำเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มีเกมไหนที่อยากเล่นกันไหมเอ่ย หรือผมพลาดเกมไหนไปนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผม พี่เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ อย่าพลาดนะอ่าหรือเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนะครับเขาก็จะได้เห็นกันนะครับผม ส่วนใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเควินวอนแพ็กต้องลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ